สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าพิมพ์เขียวร่างกายมนุษย์เราเนี่ย อาจจะไปซ่อนอยู่ในสิ่งมีชีวิตที่ดูแบบคนละโลกกับเราเลย อย่างดอกไม้ทะเล
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่งานวิจัยชิ้นใหม่ล่าสุดเขากำลังบอกเราอยู่ค่ะ แล้วมันอาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องวิวัฒนาการของเราไปเลยก็ได้
ครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยเจาะลึกกันถึงการค้นพบนี้ที่มันไปเชื่อมโยง กลไกการสร้างร่างกายระหว่างมนุษย์เราซึ่งเป็นกลุ่มไบลาทิเลีย
อ่า
กับดอกไม้ทะเลที่เป็นไนดาเรีย ซึ่งแบบโอ้โหแยกสายกันไปนานมากแล้ว
นานมากๆค่ะ เป็นร้อยๆล้านปีเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งบทความข่าว แล้วก็ตัวงานวิจัยหลักในวารสาร Science Advances เลยค่ะ
คำถามที่มันแบบผุดขึ้นมาเลยก็คือ มันเป็นไปได้ยังไงครับที่สัตว์ที่ดูอย่างที่บอกเรียบง่าย ไม่มีสมองอย่างดอกไม้ทะเลเนี่ย จะมีกลไกสร้างรูปร่างที่มันคล้ายกับสัตว์ซับซ้อนอย่างเราได้
ค่ะ
แล้วการค้นพบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตบ้างครับ
ก่อนอื่นนะคะ อาจจะต้องทำความเข้าใจความแตกต่างพื้นฐานกันนิดนึงก่อน คือสัตว์กลุ่มไนดาเรียที่มีดอกไม้ทะเล แมงกะพรุนปะการังอยู่เนี่ย พวกเนี้ยเขามีสมมาตรแบบรัศมีค่ะ
อ๋อ ที่เหมือนพิซซ่าหั่นแบ่งได้รอบๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่กลุ่มไบลาทีเรียอย่างมนุษย์ แมลงปลา สัตว์ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยเนี่ย จะมีสมมาตรแบบซ้ายขวา เหมือนเราส่องกระจก
ครับผม
ซึ่งแผนผังร่างกายหรือ body plan มันคนละแบบกันเลย แล้วก็แยกสายวิวัฒนาการกันไปนานมากๆ อย่างที่คุณบอกประมาณ 600-700 ล้านปีก่อนนู่นเลยค่ะ
โห นานมากจริง
ความห่างไกลตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้การค้นพบใหม่มันน่าสนใจมากๆ คืองานวิจัยจาก University of Vienna ค่ะ ทีมของเดวิด เมอร์สดอฟกับกริกอรี เจนิโควิชเขาพบว่าดอกไม้ทะเลชนิดเนมาโตสเตลล่าเนี่ย
ครับ
มันใช้กลไกที่เรียกว่าการขนส่งโปรตีน BMP โดย Chordin หรือ Chordin Mediated BMP Shuttling ซึ่งเป็นกลไกที่เคยคิดกันว่าสำคัญมาก ๆ ในการสร้างรูปร่างของพวกไบลาทีเรียค่ะ
อ๋อ ไอ้เจ้า BMP กับโคดินนี่มันคืออะไร แล้วมันทำงานยังไงนะครับ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือ BMPs หรือ Bone Morphogenetic Proteins เนี่ย มันเป็นโมเลกุลส่งสัญญาณค่ะ เหมือนเป็นตัวบอกเซลล์ในตัวอ่อนว่า เออ you จะต้องพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่ออะไรอยู่ตรงไหนของร่างกาย
ครับ
ส่วน chordin เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวควบคุม แล้วก็เป็นตัวขนส่งหรือ shuttle คือมันจะไปจับกับ BMP แล้วก็พาเคลื่อนที่ หรือบางทีก็ไปยับยั้งการทำงานของ BMP ในบางจุด
อ่าฮะ
ผลก็คือมันทำให้เกิดความเข้มข้นของ BMP ที่แตกต่างกันในแต่ละส่วนของตัวอ่อน ที่เราเรียกว่า gradients นะคะ
อ๋อ เหมือนมีตรงที่เข้มมากเข้มน้อยต่างกันไป
ใช่ค่ะ ซึ่งไอ้ความแตกต่างของความเข้มข้นเนี่ยแหละที่มันสำคัญมาก ๆ ในการกำหนดแนวแกนร่างกาย อย่างเช่นในพวกเราไบลาทีเรียก็คือการกำหนดว่า ตรงไหนเป็นด้านหลัง ตรงไหนเป็นด้านท้อง
โอ้โห ละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วนักวิจัยเขาไปเจอไอ้กลไกซับซ้อนแบบนี้ในดอกไม้ทะเลได้ยังไงครับ
คือเขาศึกษาตัวอ่อนของดอกไม้ทะเลเนมาโทสเตลล่าค่ะ แล้วก็พบว่าคอดินของมันเนี่ยก็มีปฏิสัมพันธ์กับ BMPS นอกเซลล์เหมือนกัน ทำหน้าที่คล้ายๆ เป็นตัวขนส่ง BMP เหมือนที่เจอในไบลาติเลียบางชนิดเลย
อืม
มีการทดลองยืนยันเรื่องนี้ด้วยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ในงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Science Advance นั่นแหละค่ะ
ครับ
การที่กลไกที่มันดูซับซ้อนแบบนี้นะคะ มันดันไปปรากฏอยู่ในทั้งสองกลุ่มสัตว์ที่ห่างกันมากๆ ทั้งไนดาเลียและไบลาติเลียเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดสมมติฐานที่แบบน่าสนใจมากว่า
ว่า
กลไกนี้มันอาจจะเก่าแก่มากๆ คืออาจจะมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษร่วมกัน ก่อนที่สองกลุ่มนี้จะแยกสายวิวัฒนาการกันไปเมื่อ 6-700 ล้านปีก่อนแล้วนะคะ
โห ตรงนี้แหละครับที่มันน่าตื่นเต้นมาก คือหมายความว่าไอ้เครื่องมือพื้นฐานในการสร้างร่างกายเนี่ย มันอาจจะเป็นมรดกตกทอดร่วมกันของสัตว์ส่วนใหญ่เลย ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งมาวิวัฒนาการทีหลังในสัตว์ที่ซับซ้อนอย่างพวกเรา
นั่นคือความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าแหมในทางวิทยาศาสตร์อะนะคะ เราก็ต้องมองหลาย ๆ มุม
ครับครับ
คือฟังดูเหมือนใช่เลยหลักฐานมันชี้ไปทางนั้น แต่เราก็ยังตัดความเป็นไปได้เรื่องวิวัฒนาการเบนเข้าหากันหรือ convergence evolution ออกไปไม่ได้สักทีเดียว
อ๋อ ที่หมายถึงว่ามันอาจจะบังเอิญพัฒนาขึ้นมาคล้ายๆกันโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกันตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะใช่ คือต่างฝ่ายต่างก็อาจจะเจอทางแก้ปัญหาในการสร้างรูปร่างที่คล้ายๆ กันนี้ขึ้นมา โดยบังเอิญเป็นอิสระจากกันไปเลยก็ได้ อันนี้คุณเคนิโควิชที่เป็นผู้เขียนอาวุโส เขาก็ชี้ประเด็นนี้ไว้เหมือนกันค่ะ คือยังต้องระวังในการตีความ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือยังมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกก็คือว่า ไม่ใช่ว่าไบลาเทีเรียทุกชนิดนะคะ ที่จะใช้คอดินในการขนส่ง BMP แบบนี้เสมอไป อย่างเช่นปลาเนี่ยเขาไม่ใช้กลไกนี้ แต่กบกลับใช้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ไอตัวกลไกหลักการขนส่งหรือ shuttling เพื่อสร้าง gradient ของ BMP เนี่ย มันก็ดูเหมือนจะเป็นกลยุทธ์ที่พบได้บ่อยๆ ในสัตว์หลากหลายกลุ่มที่ห่างกันมากๆอยู่ดี
อืม
ซึ่งมันก็ยังพอจะสนับสนุนแนวคิดที่ว่า มันเป็นกลไกพื้นฐานที่สำคัญ แล้วก็อาจจะเก่าแก่จริง ๆ นะคะ ถึงแม้ว่าดอกไม้ทะเลจะไม่มีหลังไม่มีท้องเหมือนเราเป๊ะๆอะนะคะ
ครับ
แต่หลักการที่ใช้ความเข้มข้นของสารเคมีที่ต่างกัน เพื่อกำหนดว่าส่วนไหนของร่างกายจะเป็นอะไรเนี่ย ดูเหมือนจะทำงานคล้ายๆกันอยู่ค่ะ
สรุปแล้วการค้นพบกลไก Chordin BMP Shuttling ในดอกไม้ทะเลครั้งนี้ ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยนะครับ มันชี้ให้เห็นว่าพิมพ์เขียวพื้นฐานมาก ๆ ในการสร้างร่างกายเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่เรากับสัตว์ที่ดูต่างกันสุดขั้วอย่างดอกไม้ทะเล มีร่วมกันและก็เก่าแก่กว่าที่เราเคยคิดไว้มากจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะคะว่า ถ้ากลไกพื้นฐานระดับนี้ มันถูกแบ่งปันกันในสัตว์ที่แตกต่างกันมากขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะยังมีความเชื่อมโยงโบราณอื่น ๆ อีกไหม
ๆ ครับ
ที่มันยังซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความหลากหลายทางชีวภาพอันน่าทึ่งที่เราเห็นกันทุกวันนี้ แล้วก็กำลังรอให้เราไปค้นพบมันอยู่